ใช่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเขาหาข้ออ้างว่าเงินมันเยอะเดี๋ยวก็ไม่มีคนทำอาจารย์เนี่ยเปิดรับบริจาคเนี่ยยิ่งอาจารย์ประกาศยอดเยอะเท่าไหร่คนยิ่งอยากบริจาคมากขึ้นเท่านั้นเพราะเขาจะผลักดันยอดให้ไปเกิดประโยชน์ต่อไปได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้หลักตรรกะความคิดเนี่ยเพราะว่าอยากจะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไว้ไม่อยากสูญเสียผลประโยชน์มากกว่าเพราะฉะนั้นพระเนี่ยทำตามวินัยได้ไม่ใช่ไม่ได้แค่กลับมาทำตามวินัยมันไม่ได้เสียหายอะไรก็พระไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเงินก็ได้ก็ให้ไวยาวัจกรเป็นคนดูแลเรามีคณะกรรมการมีอะไรดูแลของคณะสงฆ์อยู่แล้วแล้วก็ดูแลเอาเงินจากกองกลางเนี่ยมาดูแลพระทั้งหมดในวัดได้เลยมันสามารถบริหารจัดการได้ทั้งหมดโดยที่พระไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเงินให้ฆราวาสเนี่ยบริหารจัดการแล้วพระเนี่ยยืนดูเฉยๆแล้วพิจารณาว่าอันนี้ควรเอาไปทำอะไรอะไรมันทำได้ทั้งหมดแต่เขาไม่คิดจะทำเพราะอะไรต้องการรับผลประโยชน์ส่วนตัวของตนเองต้องการมีเงินเก็บมีสะสมของตนเองไว้เพื่อสักลาภสักการะไปซื้อยศซื้อตำแหน่งไปหาอำนาจซึ่ง
ซื้อยศซื้อตำแหน่งเลยเหรออาจารย์
มันมีอยู่ในบริบทสังคมเราเป็นปกติอยู่แล้วถ้าไปขุดคุยกันไปสอบถามกันเนี่ยมันมีในการซื้อหาในการที่จะเอาผลงานเข้าไปแลกมาเอาบริบทของวัดวารามที่มันใหญ่แล้วเอาไปได้ตำแหน่งมามันมีเรื่องพวกนี้เราไม่ได้กล่าวหาแต่มันมีอยู่จริงๆถ้าพูดขึ้นมาขุดกันขึ้นมาเนี่ยยังไงมันจะยิ่งเป็นเรื่องของความเสื่อมทรามในศาสนาอีกเยอะเพราะมันเป็นเรื่องของยศตำแหน่งทั้งที่พระเจ้าเนี่ยเคยบอกไว้แล้วว่ายศอย่ายุ่งกับเราเลยเราอย่ายุ่งกับยศเลยแต่เราก็เข้าไปยุ่งกันเพราะสุดท้ายแล้วศาสนาสำคัญที่สุดคืออะไรคำสอน
ฮะ
สุดท้ายแล้วทุกคนต้องมีคำสอนเป็นหลักเกณฑ์และหลักใจถ้าเราขาดปราศจากหลักเกณฑ์
อ่าฮะ
ในการเอาอิงหลักเนี่ยเอาหลังเนี่ยอิงหลักการของหลักคำสอนไว้สุดท้ายแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะเดินสู่ความล่มจมล้มเหลวหมดเลยทุกวันนี้เราเริ่มออกจากหลักคำสอนพระเจ้าเราไปทำอย่างอื่นกันหมดไร้สาระเพ้อเจ้อไปตามเหตุตามปัจจัยของตัวเองโดยลืมกลับมาที่หลักคำสอนว่าหลักจริงๆของหลักคำสอนตามหลักพุทธศาสนาคือหลักอริยสัจสี่ที่พระองค์ทรงบอกว่าทุกข์คืออะไรต้นเหตุของความทุกข์คืออะไรการดับไปด้วยเหลือความทุกข์คืออะไรและวิธีในการดับทุกข์โดยไม่เหลือจะต้องทำยังไงสี่หลักการตรงนี้ชาวพุทธเรากำลังเดินออกห่างแม้แต่ทั้งพระก็เริ่มไม่สอนหลักการเหล่านี้มันจะไปสอนหลักทำบุญเยอะๆนะจะได้บุญมากๆมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะเรียกอะไรวัตถุมงคลต่างๆทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาปลุกเสกเลขยันต์เราหันกลับไปทำในสิ่งที่พระเจ้าสั่งห้ามทำทั้งหมดแต่พระก็ทำก็เพราะว่าเงินสุดท้ายมากลับมาที่เงินอีกแล้วเพราะมันได้ลาภสักการะชื่อเสียงเงินทองจากการสะสมโภคทรัพย์เหล่านี้ไว้เยอะเพราะนั้นพระแพ้สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าจึงไม่ให้ยุ่งเกี่ยวเพราะสุดท้ายเวลาไปยุ่งเกี่ยวความล่มจมในศาสนาก็จะเกิดขึ้นเพราะนั้นสุดท้ายแล้วเวลาที่มีคนออกมาเตือนสังคมว่าเรื่องแบบนี้มันผิดตามหลักคำสอนก็ควรแก่การรับฟังแล้วช่วยกันขวนขวายในการปฏิบัติตามสุดท้ายแล้วเวลาที่มีคนออกมาเตือนตอนยังไม่มีพระมีปัญหาคนก็ด่าคนเตือนเหมือนด่าอาจารย์อย่างเงี้ยเวลามาเตือนที่ก็ด่าทีนึงแต่เวลาพระมีปัญหามึงก็ออกมาด่าพระกันทีเนี้ยแล้วก็มาเข้าข้างอาจารย์มันเป็นอย่างเงี้ยสังคมมันกลับตาลปัตรกันไปเดี๋ยวเวลาทัวร์มันไปทางไหนมันก็ไปด่าทางนั้นเวลาทัวร์มันย้ายข้ามมากลับมาเข้าค่ายคนนี้เนี่ยสังคมมันสันดานแบบนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสุดท้ายเราต้องกลับมาเปลี่ยนตัวเองได้แล้วนะว่าสุดท้ายแล้วบทเรียนเรื่องแบบนี้เรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องอะไรความผิดต่างมันกลับมาที่เรื่องเดิมคือสุดท้ายก็เรื่องเงินเรื่องเงินทุกครั้งจะเรื่องผู้หญิงก็เพราะเป็นเรื่องเงินเป็นพื้นฐานจะเรื่องเงินจากการพนันก็เพราะเงินเป็นพื้นฐานจากความโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นเขาเพราะนั้นกลับมาที่หลักธรรมหลักความจริงคือเข้าวัดด้วยการไปเอาคำสอนไม่ใช่เข้าวัดด้วยการหิวบุญด้วยการไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาด้วยการไปอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลขอให้เข้าไปเอาหลักคำสอนกลับมาแก้ไขใจตนเองแล้วดำเนินชีวิตได้ถูกต้องแล้วเราจะมีความสุขเวลาเราเจออะไรเราจะแยกได้ว่าอันนี้ควรแก่การฟังอันนี้ควรแก่การตำหนิอันนี้ควรแก่การดำเนินต่อเราจะมีความสุขมากเลยและสังคมจะดีมากด้วย
ครับ เพราะอะไร โอ้โห